รายได้อาร์ต พศุตม์ผันตัวขายหมูกรอบลบคำดูถูกตกงาน หลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็นผลงานในละครอย่างหนุ่มคนนี้ ซึ่งก็ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบแบบเต็มตัวแล้ว แถมยังขายดีเป็นร้านดังใน TikTok สำหรับดาราหนุ่มอาร์ต พศุตม์ล่าสุด เจ้าตัวออกรายการแฉพร้อมทั้งเผยว่า ก่อนหน้านี้มีคนครหาว่ามาเป็นพ่อค้าเพราะตกงานแต่อาร์ตก็ไม่ได้ตอบโต้แถมยังยกมือไหว้แล้วบอกว่าขอบคุณนะครับที่แช่งผมแบบนี้ผมอยากตกงาน และมีรายได้เหมือนเดือนนี้ เพราะเดือนนี้มีรายได้เข้า7หลัก เราทำหลายอย่าง แต่เดือนนี้เงินเข้า7หลักกว่า มีเวลาว่างก็ขายรถมือสอง ขายทะเบียน ขายหมูกรอบด้วย และทำธุรกิจแฝงๆ แต่ถูกกฎหมายตรวจสอบได้ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรียกได้ว่าปังไม่ธรรมดาจริงๆ